คือประเด็นประเด็นที่เรียนถามคืออาจจะมีบางกรณีที่ ที่พระราชกฤษฎีกายังไม่ออกแต่ว่าไปไปใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้แต่ถ้าถ้าฟังแล้วท่านท่านกำลังจะก่อสร้างยังอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างศูนย์สุขภาพอยู่ก็ก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ
ไม่มีครับก็ดำเนินการโดยโดยได้รับงบประมาณมาเรียกสามารถทำโครงการได้ เมื่อดำเนินการทางกรมที่ดินก็แนะนำว่าให้เราทำเรื่องอย่างมากเลยครับ
ครับ
โครงการนี้ก็จะช่วยทำให้ผู้สูงอายุในเขตชุมชนเทศบาลเราเนี่ยได้มีพื้นที่ในการที่จะมา พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาวิชาชีพของตัวเองนะครับ
ปัจจุบันก็เริ่มเริ่มเริ่มก่อสร้างไปบ้างแล้ว
เริ่มไปแล้วครับ
งวดที่หนึ่งแล้ว
ได้แล้วครับครับ
ครับ ถามอีกในในชั้นการตรวจแผนที่นะครับแต่ ในเบื้องต้นขออนุญาตดูร่างตัวร่างกระทรวงไปก่อนสำคัญนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูที่หน้าจอนะครับ ในส่วนของหลักการ ส่วนเหตุผลนะครับที่ปรากฏอยู่หน้าจอเนี่ย จะกำหนดให้ กระชับสั้นลงนิดนึงนะครับ เป็นอะไรมีเนื้อที่เท่าไหร่แล้วก็เลิกใช้แล้วแล้วก็
ไปกัน
Tôi có thể
เฮ้ย
và
อะไรตัวเอง
Sử dụng.